ไมเกรนถ้าเป็นหน้าหงุดหงิดแล้วเราจะมีวิธีการพิชิตไมเกรนซึ่งเป็นผลกระทบกับความไม่สุขสบายกายและใจของเราได้อย่างไร วันนี้มาติดตามดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอนำเสนอเรื่องราวของไมเกรนนะคะ ซึ่งเป็นอุบัติการณ์ที่ตรวจเจอแล้วก็พบปัญหามากที่สุดในกลุ่มที่มีการใช้สายตานะคะหรือนะคะมีลักษณะอาการที่เกิดต่อเนื่องมาจากรอยโรคได้นะคะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ จะเห็นภาพสรุปให้ดูนะคะว่าถ้าปวดศีรษะจากความเครียดเนี่ยจะปวดตื้อๆหนักๆคล้ายถูกรัดบริเวณท้ายทอยแล้วก็รอบศีรษะนะคะหรือด้านหน้า ถ้าปวดศีรษะจากไมเกรนนะคะ จะปวดตุ๊บๆครึ่งซีกนะคะแล้วมีคลื่นไส้อาเจียนมองเห็นภาพผิดปกตินะคะ ภาพมัวๆได้ ถ้าปวดศีรษะแบบเป็นคลัสเตอร์นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มนะคะ ที่อาจจะมีปัญหานะคะจากเชื้อโรคนะคะ กลุ่มนี้จะปวดรอบๆเบ้าตานะคะ หนังตาตกน้ำมูกหรือน้ำตาไหลนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ถ้าปวดศีรษะจากไซนัสอักเสบนะคะ ก็จะปวดตื้อๆบริเวณเหนือคิ้วนะคะ เหนือคิ้วสองข้าง แล้วก็บริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นปวดไซนัสนะคะ เสร็จแล้วอาการปวดหัวแบบต่างๆนะคะ ถ้าเป็นไมเกรนเราจะดูเห็นภาพเลยนะคะ ปวดรอบกระบอกตาร้าวขึ้นไปข้างบนนะคะ ขมับ แล้วก็ถ้าปวดจากความดันโลหิตสูงจะปวดบริเวณท้ายทอยนะคะ ถ้าปวดจากความเครียดจะรัดศีรษะจนถึงด้านหลังท้ายทอย ถ้านะคะ ลักษณะก็คือมีปัญหานะคะ ก็คือปวดหมดทั้งตัวเลยนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะมีปัญหาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องระบบเส้นประสาทนะคะ ตรงนี้น่ากลัวมากนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าไมเกรนคืออะไรนะคะทำไมถึงเรียกไมเกรนนะคะไมเกรนคือโรคที่เกิดจากการบีบตัวและคลายตัวของหลอดเลือดแดงในสมองมากกว่าปกติทำให้เกิดอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงและก็รวดเร็วนะคะ พร้อมกับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนในบางรายอาจจะมีตาพร่ามัวเห็นแสงระยิบระยับร่วมไปด้วยนะคะ โรคไมเกรนเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ประมาณ สองพัน กว่าปีคำว่าไมเกรนมาจากคำว่า hemi นะคะกับ cranium นะคะหรือ cranium นะคะคำว่า hemi แปลว่าครึ่งหรือครึ่งซีกนะคะ cranium แปลว่าศีรษะหรือหัวนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวเมื่อมารวมกันก็จะกลายเป็นว่า hemicranium คือยาวเกินไปก็เลยกัดจัดออกไปนะคะ แล้วก็ใช้คำเป็นไมเกรนแทนนะคะในภาษาลาตินนะคะ แปลว่าโรคตะกัง ซึ่งเราไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็ทับศัพท์มาก็คือโรคไมเกรน โรคไมเกรนจะง่ายกว่านะคะ คราวนี้นะคะก็มาถึง มีอาการนะคะของโรคไมเกรนนะคะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็จริงๆไม่ได้จัดว่าเป็นโรคนะคะแต่เป็นภาวะที่หลอดเลือดแดงเนี่ยในสมองบีบตัวและคลายตัวมากกว่าปกติในคนปกติหลอดเลือดแดงเนี่ยจะมีการบีบตัวและคลายตัวอย่างสม่ำเสมอนะคะเลยจะทำให้ไม่ปวดหัวแต่อยู่ๆถ้ามากผิดปกติก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดแดงได้นะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตหรือพิการนะคะเพียงแต่ให้เรารู้ไว้เฉยๆนะคะ อาการของไมเกรนเนี่ยปวดหัวครึ่งซีกปวดขมับหรือท้ายทอยนะคะแต่บางครั้งอาจจะปวดสองข้างพร้อมกันสลับกันได้นะคะการปวดศีรษะมากๆตุ๊บๆนานเกินกว่ายี่สิบนาทีเนี่ยถ้าได้รับยาก็อาจจะหายก่อนนะคะแต่บางครั้งถ้ารุนแรงปวดทั้งวันนะคะหรือเป็นสัปดาห์ปวดตื้อๆสลับกับปวดหัวหรือปวดในสมองนะคะ บางท่านเนี่ยมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะก็ก่อนหรือหลังปวดศีรษะเนี่ยเราจะต้องสงสัยเรื่องอาการทางสมองไว้ก่อนแล้วต้องรีบไปพบแพทย์นะคะบางท่านก็เห็นแสงระยิบระยับแสงจ้าสะท้อนหรือเห็นภาพบิดเบี้ยวนะคะก็ต้องระวังในกลุ่มนี้ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะเพราะว่าถือว่ามีอาการแทรกซ้อนอื่นๆนะคะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เป็นโรคไมเกรนนะคะในปัจจุบันเนี่ยทราบกันดีว่าเป็นมากขึ้นมีอุบัติการณ์มากขึ้นเกิดจากความเครียดโดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หรือปัญหาเรื่องเอ่อ เชื้อไวรัสนะคะกลายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นฝีดาษลิงหรือว่าโอมิครอนนะคะ นะคะตัว ไวรัสของ กลายพันธุ์ทั้งหลายกำลังจะเข้ามาหาเราเนี่ยเราก็เครียดนะคะเราไม่รู้จะปกป้องตัวเองและคนที่เรารักยังไงการอดนอนการขาดการพักผ่อนอย่างหรือทำหรือทำงานมากเกินไปไม่มีการรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะการมีประจำเดือนหรือรับประทานยาคุมก็ทำให้ปวดศีรษะไมเกรนได้นะคะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นเหล้าเบียร์ไวน์นะคะซึ่งเป็นการขยายหลอดเลือดมากเกินไปนะคะ อาหารบางชนิดเช่นกล้วยหอมเนยแข็งและช็อกโกแลตนะคะก็ทำให้ปวดไมเกรนได้นะคะจะเห็นว่าจากปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีตัวกระตุ้นไมเกรนที่ไม่เหมือนกันดังนั้นจะต้องรู้นะคะว่าตัวเอง อะไรที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนแล้วก็เป็นบ่อยๆนะคะแล้วก็จะได้แก้ได้ตรงจุดเวลาไปตอบคุณหมอนะคะ การปวดศีรษะจากไมเกรนเนี่ยมักรักษาไม่หายแต่แก้ด้วยด้วยยาพาราธรรมดาก็ได้ผลแล้วนะคะหรือยาแก้ปวดแอสไพรินขนาดสองเม็ดในเวลาปวดแต่ข้อห้ามเนี่ยเขาไม่ให้รับประทานแอสไพรินในขณะท้องว่างเพราะว่าจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะได้ง่ายนะคะแล้วก็ก่อนอทำฟันนะคะก็งดแอสไพรินนะคะเพราะว่าจะทำให้เลือดไหลไม่ค่อยหยุดนะคะ แล้วก็กลุ่มที่มีแผลในกระเพาะอาหารห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามทานแอสไพรินเพราะว่าจะทำให้เลือดออกในกระเพาะอาหารได้และถึงแก่กรรมเลยนะคะ ถ้าผู้ป่วยไม่แน่ใจว่าเป็นโรคกระเพาะหรือไม่นะคะก็รับประทานยาเคลือบกระเพาะอาหารหรือนมร่วมด้วยก็จะป้องกันอาการระคายเคืองจากยาแอสไพรินกัดเยื่อบุกระเพาะอาหารได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่เตือนไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้เท่าทัน คราวนี้เรามาดูนะคะว่าการป้องกันไม่ให้เกิดไมเกรนเนี่ยจริงๆก็มียาที่ราคาแพงขึ้นนอกจากยาพารานะคะอาจจะปวดหนักจนเป็นปีละครั้งสองครั้งหรือสามครั้งนะคะ บางคนไม่จำเป็นต้องกินยาก็หายแต่บางคนเนี่ยต้องกินยาถึงจะหายเพราะไม่งั้นมันจะมีผลกระทบกับการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเขานะคะกลุ่มยาเหล่านี้เป็นกลุ่มยาที่บอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ว่าจะเป็น beta blocker หรือ antidepressant นะคะก็เป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังว่าเป็นกลุ่มยาอันตรายที่มีผลข้างเคียงนะคะจำเป็นต้องให้แพทย์ นะคะสั่งแล้วก็รับประทานตามขนาดที่กำหนด นะคะอย่าไปซื้อยาทานเองเพราะมีผลอันตรายทั้งหมดนะคะ ยาบางตัวนี่ขยายหลอดเลือดในสมองด้วยซ้ำคราวนี้เรามาดูสิ่งที่เราทำกินเองได้ค่ะง่ายๆแล้วพิชิตไมเกรนนะคะก็จะมีอาหารอยู่แปดชนิดเป็นตัวอย่างนะคะเป็นเบื้องต้น ก็แนะนำกันไว้นะคะจะได้รู้ สำหรับอาหารตัวที่หนึ่งก็คือแซลมอนเนื้อปลาแซลมอนนะคะเป็นเนื้อปลาที่ให้โอเมก้าสามนะคะลดการเกิด การอักเสบบำรุงหลอดเลือดนะคะลดความเสี่ยงมะเร็งนะคะแล้วก็ยังมีสารบำรุงอื่นๆอุดมไปด้วยวิตามิน บี สอง นะคะหรือไรโบฟลาวินที่เป็นสารอาหารที่ช่วยรับมือหรือแก้อาการปวดของไมเกรนได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มของกุ้งกุ้งเนี่ยเป็นอาหารทะเลที่มีอ่าที่มีหลายคนที่ชอบนะคะในกุ้งเนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าแอสตาแซนตินนะคะซึ่งเป็นสารอนุมูลอิสระที่นอกจากจะต้านการอักเสบแล้วยังช่วยลดอาการปวดหัวได้นะคะโดยเฉพาะไมเกรนนะคะ ต่อมาเป็นกลุ่มเครื่องในสัตว์กลุ่มเครื่องในสัตว์นี่นอกจากอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดแล้วในหัวใจหรือเครื่องในของสัตว์นะคะยังมีโคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะซึ่งเป็นสารอาหารที่รับมือการปวดหัวไมเกรนได้เป็นอย่างดีแล้วก็สูงกว่า นะคะการบริโภค จากยาโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็พบว่านะคะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภค โคเอนไซม์ คิว สิบ นั้นนะคะก็สามารถที่จะรับมือกับอาการปวดศีรษะได้เป็นอย่างดีอันนี้เป็นโคเอนไซม์ คิว สิบ ธรรมชาตินะคะในหัวใจตับเครื่องในสัตว์นะคะ ต่อมานะคะเป็นแครอทและมันเทศนะคะก็ตระกูลหัวนะคะผักทั้งสองชนิดนี้ช่วยต่อสู้ไมเกรนเพราะในแครอทมีเบต้าแคโรทีนนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบส่วนในมันเทศก็มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก นะคะวิตามินซีฟอสฟอรัสแมงกานีสแล้วก็โพแทสเซียมซึ่งช่วยรับมือกับการปวดของไมเกรนได้เป็นอย่างดีนะคะก็ทานแล้วก็จะ relax ขึ้นนะคะควินัวนะคะก็คือสายสายสุขภาพเนี่ยจะรู้นะคะว่าควินัวเนี่ยเป็น superfood ก็คือเป็นอาหารที่หลากหลายทั้งด้านโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่นะคะครบนะคะแล้วก็เขานิยมทานกันมากในสมัยนี้นะคะเพราะว่าควินัวเนี่ยอ่อนโยนต่อระบบทางเดินอาหารก็คือย่อยง่ายนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันแล้วก็แก้ปวดไมเกรนได้เป็นอย่างดีนะคะควินัวนะคะ Kale นะคะ kale เนี่ยเป็นคะน้าใบหยักนั่นเองนะคะ หรือคะน้าฝรั่ง วัตถุดิบกลุ่มนี้อาจจะมีราคาแพงนิดนึงนะคะ เป็น superfood ที่มีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยค่อนข้างสูง โดยสารอาหารที่อยู่ใน kale นั้นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์นะคะ แมกนีเซียม โอเมก้าสามนะคะ ซึ่งช่วยต่อสู้กับไมเกรนได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มดาร์กช็อกโกแลตซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะดาร์กช็อกโกแลตมี แมกนีเซียมสูงนะคะ แล้วก็เป็นสารที่ทำให้เราผ่อนคลายนะคะ เวลาเราทานก็อารมณ์ดีนะคะ ช่วยรับมือกับไมเกรนนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ หลายคนก็คิดว่ามันช่วยกระตุ้นนะคะ ทำให้เรารู้สึก เบาสบายนะคะ กระตุ้น อัตราการไหลเวียนโลหิตปรับสมดุลได้นะคะ ลดอาการปวดศีรษะได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ต่อมาสุดท้ายนะคะก็คือน้ำเปล่าอ่ะทำไมน้ำเปล่าแก้อาการปวดไมเกรนได้นะคะ บางครั้งสมดุลของเลือดเนี่ยมีความหนืดความข้นทำให้การบีบตัวของหลอดเลือดแล้วก็เลือดที่ข้นเกินไปก็เกิดภาวะความตึงเครียดได้นะคะทำให้เราเนี่ยปวดศีรษะนะคะ น้ำเปล่าจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าดื่มน้ำเพียงพอก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายล้างสารพิษ แล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ แต่ถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอขาดน้ำนี่ปวดหัวแน่นอนค่ะ นะคะ ปวดหัวแบบปวดตุ๊บๆเลยนะคะ แล้วก็ปวดแบบหนักอึ้ง นะคะ ดังนั้นรับประทานน้ำเปล่าให้ได้วันละ สิบถึงสิบสองแก้วนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปนะคะว่าน้ำเนี่ยมีประโยชน์ และเป็นสารประกอบที่อยู่ในร่างกายทั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นอย่าประมาทนะคะ ถ้าปัสสาวะบ่อยขึ้นก็ควรน้ำทานน้ำให้เยอะขึ้น ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ คราวนี้มาดูแผนภาพสรุปว่าสิ่งที่ควรทำช่วงปวดหัว นะคะ แล้วก็ป้องกันการปวดหัวได้ก็คือหนึ่งเราต้องนอนหลับให้เพียงพอ สอนสองนอนให้ตรงเวลาทุกวัน สามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสี่สี่นะคะ หากมีอาการปวดบ่อยๆนะก็ให้จดบันทึกไว้ว่าปวดช่วงไหนปวดอย่างไรปวดหลังรับประทานอะไร นะคะ แล้วปวดจากภาวะอะไรนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงก็คือไม่ควรอยู่กลางแสงแดดหรือแสงจ้า เพราะแสงแดดหรือแสงจ้าจะทำให้เราเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าสายตาเนี่ย รูม่านตาเนี่ยเล็กลงนะคะ การเพ่งของสายตาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วทำให้เราเกิดความตึงเครียดนะคะ ต้อง ใช้ศักยภาพของการรับรู้มากขึ้นนะคะทำให้มีอาการเขาเรียกว่าปวดศีรษะง่ายนะคะ บางคนก็แพ้แสงนะคะ ดังนั้นจึงเฝ้าระวังนะคะ ถ้าจะออกไปกลางแดดก็ควรใส่แว่นตานะคะ แว่นตาดำกันกันแสง ยู วี ทั้งหลาย แล้วก็ไม่ให้อดนอนหรือนอนดึกนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็ม แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะเป็นตัวขยายหลอดเลือดนะคะ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนโลหิต แล้วเราก็จะมีการขับปัสสาวะออกเยอะก็จะเป็นสาเหตุ พอเราขาดน้ำนะคะ พอเราขับปัสสาวะเยอะเกินไปขาดน้ำเราก็จะปวดหัวไมเกรนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะคะว่าปวดหัวไมเกรนทำกับไม่ทำ นะคะ มันแตกต่างกันแล้วเราก็จะได้รู้ คราวนี้มาถึงกิจกรรมสำคัญไม่ใช่ใช้เงินแต่เราทำได้นะคะ ก็วิธีการกดจุดนะคะ ก็ให้กดจุดก็คือกางนิ้วขึ้นมานะคะ แล้วก็กด นะคะ กดบริเวณที่ระหว่างฝ่ามือนะคะ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ กางฝ่ามือออกกด เวลากดให้นิ้วชี้กดนะคะ ก็ใช้น้ำหนักประมาณนะคะ สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะคะแล้วก็กดนานข้างละประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีสลับกันซ้ายขวานะคะ ก็ทำดูนะคะ วิธีการแก้อาการปวดหัวไมเกรนอย่างง่ายนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีจุดอีกนะคะ ที่จะเพิ่มเดี๋ยวดูแผนแผนภูมิภาพเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอีก อีกประมาณเจ็ดจุดนะคะ ก็ไล่จากท้ายทอยหนึ่ง สอง สามนะคะ ตรง ตรงต้นคอนะคะ มาขยับลงมาข้างล่างสี่กับหก นะคะ แล้วก็มาห้ากับเจ็ดอยู่ที่สะบักทั้งสองข้างนะคะตำแหน่งหนึ่ง สามนะคะ เป็นจุดใต้ท้ายทอยตรงรอยบุ๋มตรงข้างนะคะ กล้ามเนื้อด้านหลังคอ จุดที่สองคืออยู่ใต้ท้ายทอยตรงกลางเลยนะคะ ระหว่างจุดที่สองกับจุดที่หนึ่งกับจุดที่สามนะคะ คืออยู่ตรงกลาง จุดที่สองคืออยู่ตรงกลาง จุดที่สี่กับหกก็คืออยู่ข้างกระดูกคอนะคะ ชิ้นที่เจ็ดนะคะ ก็คืออยู่ต้นคอนะคะ ของแนวกระดูกสันหลัง ประมาณสองนิ้วมือนะคะ ห่างจากแนวกระดูกสันหลัง จุดที่ห้ากับเจ็ดอยู่บริเวณเหนือสะบักทั้งกึ่งกลางทั้งสองข้างนะคะ หัวไหล่เราอยู่ตรงกลางนะคะ กดนะคะ กดให้นานประมาณ ห้าถึงสิบ วิแล้วก็ปล่อยนะคะ คลึงนะคะ นวดแก้ปวดศีรษะได้ทั้งหมดเพิ่มเกิด คือพอเรานวดไปมันจะเพิ่มการไหลเวียนโลหิต แล้วทำให้เรารู้สึกเบานะคะ ต้นคอบ่าไหล่รีแลกซ์แล้วก็คลายออกมานะคะ อันนี้เป็นจุดที่อยู่บริเวณหน้าผากนะคะ จะมีสองข้างนะคะ หัวคิ้วหน้าผาก หางคิ้วนะคะ แล้วก็ตรงขมับตรงกลางนะคะ กดกดกด ก็กด ห้าถึงสิบ วิเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นการสรุปภาพแบบถ้าสมมุติหายาทานไม่ได้ใช้วิธีการกดจุดนะคะ ก็บันทึกภาพไว้ในโทรศัพท์ก็ดีนะคะเผื่อจะได้ช่วยกู้วิกฤตให้ตัวเองเวลาปวดหัวไมเกรน เพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะปวดเมื่อไหร่และปวดตอนไหน แต่ถ้าพกยาไปได้ไม่ว่ากลุ่มพาราเซตามอลไทลินอลได้หมดนะคะ หรือกลุ่มที่แก้ปวดทั้งหลายนะคะก็ที่ท่านเคยทานแล้วดีขึ้นนะคะก็ซื้อไปรับประทานได้นะคะ แต่ตัวไหนที่กัดกระเพาะก็อย่าลืมทานหลังอาหารนะคะก็ฝากติดตามข้อมูลดีๆที่ Facebook ดรวริศราดาวันนะคะ YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ ไลน์ แอส นะคะสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปสู่กลุ่มภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านนะคะจังหวัดชุมพรนะคะ แล้วก็หมอปอเป็นสาขาที่สิบสามของวัดคีรีวงศ์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ใช้สมุนไพรนะคะเพื่อช่วยส่งเสริมสุขภาพแล้วก็บำบัดโรคนะคะก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจถ้าคิดว่าวิดีโออันนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์หน่อยนะคะถ้าคิดว่าใช่ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆเพื่อเป็นสะพานบุญได้รับรู้สิ่งดีๆร่วมกันแล้ววันนี้หมอปอก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับข้อมูลถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเราได้รวบรวมมาแล้วก็ นำมาให้ศึกษาเรียนรู้นะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนสุขภาพดีอย่างไม่ต้องใช้เงินนะคะแล้วก็มีความสุขกันมากๆสวัสดีค่ะ